สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของหมอฟางในวันนี้ค่ะ วันนี้หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปใด ๆ เลย แต่อยากที่จะมาสื่อสาร อยากที่จะมาเปิดไพ่อ่ะประมาณนี้ให้เช็ค energy ของเพื่อนๆนะคะ มาดูกันว่าวันนี้หมอฟางจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของใครนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นข้อความ keyword อะไรที่อยากจะส่งต่อ อยากจะส่งมอบให้เพื่อนๆนะคะ หมอฟางจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการ guideline ข้อความในวันนี้นะคะ เช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษากัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของหมอฟางในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะ และดูท่าน่าจะได้พูดเยอะเนาะ เพราะว่าเร่งอัดเชีย เด็กถือถ้วยกระเด็นออกมาเลยนะ นึกถึงอะไรรู้ไหมแวบแรกช่วงแรกที่หมอฟางทำไพ่หมอฟางจะปล่อยให้ไพ่เด้งออกมาเอง ถ้าอยากจะเด้งขอเด้งอีก2ใบ The Lover Chariot นะคะ ถ้าสำหรับเป็น Strength พลังงาน powerful แล้วนะ ขับเคลื่อนไปด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยม มี passion มีความรู้สึกสิต้องอย่างนี้เด็กถือถ้วย มีจินตนาการ มีความฝันที่ได้ทำได้ขับเคลื่อนไปด้วยสิ่งที่ตัวเองรัก เห็นไหมคะ Strength คุณเป็นคนที่มีอำนาจ คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำสูงมาก และเป็นคนที่มีสติปัญญาเปี่ยมล้น เขาเรียกว่าหยินและหยางนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ใด หรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ใดอยู่ใกล้ผู้คนใดก็ตามที่แบบว่าเขาเข้ามา toxic คุณ no เหวี่ยง no วีนอะ no ไม่ใช่ไม่แคร์นะ แต่คุณรู้ว่าการที่คุณ feedback ไปยังไง ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับคุณเหวี่ยงบูมแมลงค่ะ คุณรู้ดีว่าคุณขับเคลื่อนตัวเอง ขับเคลื่อนนะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการขับเคลื่อน ขับเคลื่อนไปด้วยสติปัญญาและ mindset ใหม่ คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณรู้แล้วว่าคุณกระทำ take action อะไรไป คุณได้รับผลลัพธ์สิ่งนั้น เมื่อคุณคิดสิ่งใด สิ่งนั้นจะยังไม่เกิด ถ้ามันยังไม่ได้บวกด้วยกับ ความรู้สึกใช่ไหม ความรู้สึกและ การ action ลงมือทำผลลัพธ์ที่ได้มันเท่ากับปาฏิหาริย์มันคือการทำงานร่วมกันกับ Universe กับจักรวาลกับ God ซึ่งมันจะหมายถึงกฎของแรงดึงดูดทันที นี่คือคนที่ทำงานร่วมกันกับกฎแรงดึงดูด แล้วมันเห็นได้เลยว่าบางคนบางท่านมีคู่อยู่ดีๆก็ได้พูดคุยกับคู่ทางไกล แล้วคุณรู้สึกว่าคุณ อยู่ดีๆคุณก็ดึงดูดมาอยู่ดีๆเขาก็เข้ามาบอกได้เลยว่าเข้ามาเป็นบทเรียนในชีวิตอย่างแน่นอน <laughs> นะคะ เพราะการที่ใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขาอาจจะมาทำให้คุณรู้จักรักไร้เงื่อนไข ก็เป็นไปได้บางคนบางท่านเข้ามากรองมาฟังเชื่อมั่นว่า คนรักเราเป็นคนเลือกเอง คุณเลือกได้อย่าไปยึดในคำว่า twin soulmate หรืออะไรใดเอ่ยก็ตาม คุณเลือกได้ คุณมีชีวิตในแบบที่คุณเลือกรังสรรค์มาเอง นี่แหละที่เขาเรียกว่าอยู่เหนือโชคชะตา no สน no care กับบทเรียนกรรมใดเอ่ยแล้วอะเป็นพลังงานที่ทรงคุณค่าทรงพลัง เป็นคนที่ยิ้มแย้มได้กับทุกๆสถานการณ์ และกำลังเรียนรู้กำลังให้ความรู้สึกปิติยินดีกับการที่ได้เรียนรู้และทำในสิ่งที่ตัวเองรักรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นรู้จัก ใจของตัวเองมากยิ่งขึ้นโอบกอดตัวเองได้อะในทุกสถานการณ์แล้วก็ให้อภัยตัวเองเป็นอะแล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปยอมรับในทุกๆอารมณ์ ของตัวเราเองทุกความรู้สึกของเราทุกความรู้สึกของเรา ความรู้สึกของเรา มันทุกข์นะมันเศร้านะมันสุขนะมันยิ้มนะ ยอมรับ ไม่กดข่ม อารมณ์และความรู้สึกนั้น มีสติต้องใช้คำพูดนี้นะมีสติ มีสติหรือเปล่า <laughs> อันนี้ยังไม่เห็นแต่รู้แค่ว่าคุณเข้าใจภายใน ภายในของตัวเองมากๆเลยว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองชอบอะไรตัวเองเริ่มมีจินตนาการแล้วเริ่มทำในสิ่งตัวเองรักอะเริ่มที่จะลงมือทำนะยังไม่การเห็น action แต่คุณมุ่งทะลุไปแน่นอน The Chariot อะพุ่งทะยานแน่นอน กับตอนนี้กำลังขับเคลื่อนตัวเอง แต่ขับเคลื่อนไปด้วยสติปัญญาที่เหนือ ไร้ขีดจำกัดเหนือจินตนาการ พลังงานของเพื่อนๆเหนือจินตนาการมากๆอะ นี่คือสิ่งที่หมอฟางสัมผัสได้มันไม่ใช่อะไรที่จับต้องไม่ได้นะคะมันคือการใช้ชีวิตของเราจริงๆนั่นแหละ สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยนะที่หมอฟางเชื่อมั่นด้วยตัวเองแล้วก็ความเชื่อตัวนี้ ไม่ได้ยัดเยียดให้ใครนะคะแต่จะเล่าให้ฟังว่าความเชื่อของฟางอ่ะมันได้ทำให้ฟางมาถึงจุดนี้ มันทำให้ฟาง ได้เป็นฟางอย่างแท้จริง เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองในการเรียนรู้และเติบโต แต่สิ่งที่มันหล่อหลอมให้ฟางเป็นฟางได้ก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อและความศรัทธาว่าความฝันจินตนาการที่เราสัมผัสปัจจตังอะรับรู้ได้ด้วยตน กับสิ่งนี้มันจะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตหรือเป้าหมายบรรลุวัตถุประสงค์ของการลงมาเกิดอย่างโลกใบนี้แล้วมันมากกว่านั้นมันคือผลลัพธ์ที่เรามีความสุขและสนุกไปกับการใช้ กฎแรงดึงดูดมันก็ต้องกฎแรงดึงดูดเราคิดยังไงเราทำยังไงเราได้อย่างนั้น นะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกความคิดมันจะเกิดขึ้นมันต้องบวกด้วยกับอารมณ์และความรู้สึกและแรงศรัทธาอันแรงกล้าและการลงมือทำมันเท่ากับผลลัพธ์ที่ได้นะสมการไม่ยากแต่อยู่ที่ว่าคุณจะแก้สมการนั้นมันได้ไหมนะคะประมาณนี้นะคะกับพลังงานเพื่อนๆถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อว่าข้อความที่หมอฟางจะไกด์ให้กับเพื่อนๆคืออะไร ให้ไพ่สำหรับนี้แล้วกันเนาะไพ่สำหรับนี้ในการไกด์เอาพลังงานของเพื่อนๆออกมาก่อน มาดูกันสิ ไม่ได้เปิดเขามาพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เปิด คลิปเมื่อวานที่ลงไปมันเป็นพลังงานที่แบบเปลี่ยนใหม่มากๆแล้วมันก็จะเปลี่ยนเรื่อยมากๆอ่ะเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้มีน้องๆถามมาเหมือนกันข้างใน มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ออกแนว แม่มดนิดนึงอ่ะ as above so below มันให้ความรู้สึกว่าแบบว่าเบื้องหลังของการใช้ชีวิตจริงๆอ่ะอันนี้คือการใช้ชีวิตจริงๆแล้วมันจะมีอีกสำรับหนึ่งที่แบบว่าเป็นคู่กันอันนั้นจะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณไปเลยออกแนวแม่มดพ่อมดนิดนึงประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยหมอฟางขอขอบคุณค่ะขอบคุณกัลยาณมิตรที่เปิดใจให้กันขอบคุณที่จักรวาลนำทางให้เราได้มาเจอกันขอบคุณเพื่อนๆที่เอ็นดูหมอฟางคนนี้ค่ะแล้วก็ทำให้หมอฟางมีทุกๆวันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆการกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับหมอฟางมากๆทำให้หมอฟางได้รู้ว่าพลังงานตรงนะพลังงานใช่นะมันตรงต่อณปัจจุบันของเพื่อนๆจริงๆนะแล้วมันได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆจริงๆพยายามที่จะไม่คาดหวังนะแต่บางทีเราได้เห็นเราได้เนี่ยมันมีใจมันมีไฟมันทำให้เรา มีกำลังใจและคอมเมนต์ที่ให้มากันหลังบ้านบ้านเขียวนะคะแอดไลน์เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ได้รับพิมพ์เขียวกันไปแล้วแล้ว feedback กลับมาขอบคุณมากๆค่ะที่ทำให้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองได้ศึกษาเรียนรู้มันมีประโยชน์จริงๆให้กับเพื่อนๆได้ไขแผนที่ชีวิตแห่งจิตวิญญาณที่มาในเรื่องของ birth chart โหราศาสตร์ตะวันตกตรงนี้ขอบคุณมากๆค่ะเพราะจริงๆแล้วเราทุกๆคนถือพิมพ์เขียวม้วนสารมาแล้วแต่อยู่ที่เพื่อนๆจะเปิดอ่านหรือเปล่าหรือคุณจะไปเรียนรู้ สิ่งอื่นใดเพื่อทำให้ตัวเองย้อนกลับเข้ามาภายใน ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันหมอฟางอยากจะบอกว่ามันไม่มีถูกมันไม่มีผิดมันมีแต่การเรียนรู้ แล้วก็หมอฟางเปิดคอร์สสอนอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ 2,222 บาท และคอร์สสอนอ่านไพ่พื้นฐานอย่างมืออาชีพ 1,111 บาท แตกต่างกันค่ะ แตกต่างกัน พื้นฐานเราสามารถที่จะเรียนรู้ทุกคนเป็นได้ แม่หมอพ่อหมอนักพยากรณ์ ทุกคนอ่านได้ แล้วก็มีความหมายในทุกๆด้านอยู่แล้วภายในนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะไป สร้างอาชีพเลี้ยงตัวและเลี้ยงใจต่อไปได้ในอนาคต แล้วก็สร้างรายได้ที่ infinity อะค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุด หมอฟางก็เติบโตจากตรงนี้ แตะเดือนละแสนก็เคยแตะนะคะ จากตรงนี้นะ แล้วก็ เส้นทางของ Tarot Card for awakening ที่เป็นในเรื่องของ คอร์สพื้นฐาน คอร์สอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ ก็จะเป็นในเรื่องของ spiritual จะเป็น keyword ของแก่นแท้ทางด้านจิตวิญญาณ และหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่หมอฟางเนี่ย ที่จริงหมอฟางทำเสร็จแล้ว แต่หมอฟางขอส่งที่เหลือให้ได้แล้วเสร็จเลยแล้วกัน เพราะมันจะไม่ได้มีอะไรมาภาวะพะวงและ หมอฟางจะอัปเดตในเรื่องของ การเรียนรู้จากประสบการณ์ ลงเพิ่มให้เกี่ยวกับประสบการณ์ของไพ่เนี่ย78ใบเนี่ยว่าในเรื่องของการเดินทางตั้งแต่เราเกิดมาจนเรามันรู้วัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณแล้วเราก็เริ่มไซเคิลใหม่ แล้วในเรื่องของ ธาตุต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟเนาะเหรียญถ้วยดาบไม้มันให้อะไรเราอีกมากยิ่งขึ้น แล้วรวมถึงประสบการณ์ต่างๆ และการที่แบบว่ามาเปิดไพ่ การดึงจิตวิญญาณของเราออกมาร่วมด้วยนะคะ ไม่มีความบังเอิญทุกๆคนอะเชื่อมต่ออยู่แล้วลิงก์อยู่แล้ว เรามีประสบการณ์หลายภพหลายภูมิมันไม่แปลกใจหรอกกับการที่เราในครอบครัวมันไม่มีใครเลยนะ มันไม่มีใคร เพราะคุณมาเพื่อค้นพบความสวยงาม ความแตกต่างที่มันเป็นตัวเราอย่างแท้จริง คุณออกจากกรอบจากขีดจำกัดจากไซเคิลที่มันบอกว่าคุณต้องทำอาชีพอันนี้อันนี้อันนี้นะ แล้วก็ทำงานหนักมากๆเลยนะ เพื่อรอวันเกษียณอายุ หรือว่า ใช้ชีวิตตามรูปแบบที่เป็นอาชีพที่แบบว่าจะต้องหาเช้า แล้วก็เลิกงานดึกมากๆ แต่คนที่มาฟังเนี่ยช่องไม่ใช่แค่ช่องหมอฟางนะ ไม่ใช่แค่ช่องหมอฟางเนี่ย random Pick a deck pickacard หลายๆแม่หมอเนี่ย คุณเป็นคนที่จะมาค้นพบอาชีพมหัศจรรย์แล้วก็ หลากหลายมากๆอะ ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันมีอยู่แล้วอะแต่คุณมาค้นพบอะ คุณคือคนที่มาสร้างความสวยงามในรูปแบบที่แตกแขนง คุณมาเพื่อจุดประกายบางสิ่งบางอย่าง เห็นไหม นี่ยังไม่ได้เปิดไพ่เลยนะ พลังงานเพื่อนๆมันเข้ามา หมอฟางไม่ได้บอกให้คุณออกจากงานเลยแต่คุณจงถามใจตัวเองเนี่ยถามใจตัวเองว่าคุณชอบอะไรคุณรักอะไรแล้วคุณทำอะไรคุณมีเป้าประสงค์อะไรเพื่อที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ พลังงานอันไร้ขีดจำกัดภายในตัวคุณ ขุมพลังที่แท้จริงอยู่ภายในตัวเราค่ะแล้วพรสวรรค์สิ่งต่างๆมันอยู่ภายในตัวเรา แต่คุณอาจจะต้องไปเจอเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องการเรียนคอร์สเรื่องเล่าผู้คนเพื่อทำให้คุณค้นพบตัวคุณเองอย่างแท้จริง โอเคเรามาเริ่มกันก่อนที่ โอ้หมอฟางพูดเยอะมากขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่รับฟังกันมาดูกันว่าไพ่สำหรับนี้อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรของ energy ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของหมอฟางในวันนี้ค่ะ คุณอยู่บนความเป็นจริงแล้วความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงคือความจริงคือความจริงความจริงคือสิ่งสวยงามค่ะความจริงเราไม่จำเป็นต้องเล่าความจริงให้มันรู้สึก toxic แต่เราสามารถเล่าความจริงให้มัน มันมีถ้อยคำมากมายที่ทำให้เราได้แบบสื่อสารออกมาให้แบบว่าความจริงใช่ความจริงบางทีมันคือสิ่งที่เจ็บปวดนะ แต่มันทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องกลับไปเยียวยาเด็กน้อยภายในตน เราจะต้องโอบกอดตัวเราเองนะเราร้องไห้ได้นะเราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลานะเนี่ยมันมีหลากหลายถ้อยคำมากๆที่อยากจะสื่อสารในวันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นการเร่งกระบวนการหรือเปล่านะนี่คือสิ่งที่แบบว่าอยากเปิดไพ่ <laughs> อยากมาเล่าเรื่องราวอยากมาส่งต่อประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลของเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะพลังงานของเพื่อนๆในวันนี้มาดูกันว่า ไพ่อยากจะให้ฟัง ถ่ายทอดข้อความใดให้กับเพื่อนๆพี่ๆค่ะ The Sun The Sun แวบหนึ่งเลยนะคะมีขันที่ใส่ไว้ในตะกร้าและกำลังจะต้องไป3ดาบ6ดาบ และอัศวินไม้6เหรียญ5ไม้ The Magician ตื่ <laughs> นเต้น และ The Hierophant ใต้สำรับเป็น The Star คำถามในวันนี้คืออะไรรู้ไหม ใช่คุณหรือเปล่าที่กำลังมองว่าจะเริ่มยังไงจะทำยังไงหรือจะไปต่อยังไงหรือเส้นทางเห็นอะไรใต้สำรับต่อไปไหมคะคืออะไรรู้ไหม The Devil และ Judgment คุณจะต้องไปเจอจุดนี้ เพื่อทำให้คุณค้นพบแสงที่แท้จริงและออร่าที่แท้จริงภายในตน บอกได้เลยว่าคุณคือคนที่กำลังจะเฉิดฉายมีชื่อเสียง The Star The Sun ค่ะ คุณกำลังจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการในตำแหน่งในหน้าที่ของคุณในพื้นที่ของคุณคุณกำลังจะมีชื่อเสียงเพราะอะไรรู้ไหมคุณทำในสิ่งที่คุณรักแล้วคุณมี passion ไปกับมันคุณมีไฟไปกับมันคุณมีแรงบันดาลใจไปกับมันมันเหลือการลงมือทำที่จะก่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นคราวนี้ มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคุณไม่กล้าใช้คำนี้เลยนะคุณกลัวตัวอัตตาตัวความกลัวของคุณอะ ตัว devil ของคุณอะมันรั้งคุณไว้เพราะอะไรรู้ไหมมันกลัวคุณเจ็บมันกลัวคุณทุกข์มันกลัวคุณผิดหวังอีกแต่คุณลองนึกดูนะตาชั่งคุณจะต้องมีคุณต้องตั้งนะถ้าเกิดสมมติว่า คุณไม่ได้ออกมาทำเลยอะคุณจะเสียดายแล้วคุณจะเสียใจในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือหรือเปล่าเพราะมันไปเกิดแค่ในจินตนาการแต่มันไม่ได้เกิดกับการ action จริงๆเลย หรือคุณจะลองทำต่อให้คุณจะล้มเหลวหรือผิดหวังขนาดไหนแต่คุณกลับได้ทำแล้วคุณก็กลับมีประสบการณ์จากการที่คุณได้ลงมือทำอย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะลองผิดลองถูกยังไงคุณได้เรียนรู้แล้วคุณรู้แล้วว่าแผล คุณจะเจอแผลนะถ้าคุณทำสิ่งนี้อ่ะคุณเรียนรู้แล้วคุณลุกขึ้นใหม่ คุณจะไม่ทำสิ่งเดิมต่อให้คุณข้างหน้าคุณจะไปเจอแผลแต่คุณจะไม่ได้เจ็บ ในท่าเดิม ในร่องรอยบาดแผลเดิม นี่คือสิ่งที่เห็นเลยนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณมีประสบการณ์แล้วคุณจะไม่ได้เจ็บซ้ำๆขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณมาเพื่อเรียนรู้แปลว่าประสบการณ์ในชีวิตอ่ะการที่คุณจะไปสู่เป้าหมายในชีวิตหรือว่าความสำเร็จในชีวิตอ่ะมันจะต้องก้าวข้ามผ่านทุกบทเรียนบททดสอบที่มันเข้ามาถามว่าบททดสอบมันจะจบสิ้นเลยไหมมันไม่จบมันจะเจอเรื่อยๆเมื่อเรายอมรับแล้วว่ามันไม่จบนะมันไม่ใช่แบบว่าเจออีกแล้วโอ้โหชีวิตห่อเหี่ยวเหลือเกิน เปลี่ยน mindset ไหมคะ แปลว่าแนะนำได้ถึงได้พูดได้ ถ้าเรามีมุมมอง mindset ที่ต่างออกไปว่าเฮ้ย ไหนเราลองเปลี่ยนมุมมองสิไม่ว่าจะสักกี่ครั้ง ขอให้เรามีสติพอ ให้เรามีสติในการรับรู้ร่วมด้วยกับปัญญาญาณและจิตวิญญาณภายในของเราในการขับเคลื่อนให้กายภาพนี้ได้ทำได้คิดได้รู้สึก เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีประสบการณ์ในชีวิตโดยแท้จริงและยอมรับและกล้าที่จะลุกไปโดยยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะรู้ได้เลยว่าคุณไปได้เร็วมากพอฟังเห็นได้เลยว่า Chariot Sting เนี่ยคุณคือเจ้าป่าโดยแท้จริงคุณคือคนที่มาเป็นผู้นำโดยแท้จริงบางคนบางท่านมาเป็นผู้นำทางด้านปัญญา ให้เราแฟนขึ้นคุณจะต้องลองก่อนเดี๋ยว Magician มันขึ้นมาไง คุณจะต้องลองก่อนลองเสียใจลองผิดลองถูกเพื่อให้คุณได้กลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณทำจริงๆนี่เห็นได้เลยไพ่เขาขึ้นมานะหมอฟังได้พูดหมอฟังไม่ได้พูดอะไรที่มันนอกเหนือจากไพ่เลยนะเนี่ย คุณรู้ว่าคุณมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนคุณรู้ว่าคุณมาเพื่อแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้กับโลกใบนี้คุณรู้ว่าคุณคือ เขาเรียกว่าไงอะ นิยามของคำพูดว่ามาเพื่อช่วยเหลือ starseed lightworker คุณมาเพื่อส่องแสงค่ะ คุณมาเพื่อเป็นผู้นำค่ะ คุณมาเพื่อปลดระวางบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นกรอบกรรมที่ผู้คนได้พูดกันไว้ คุณมาเพื่อเฉิดฉายในรูปแบบที่เป็นตัวคุณ มันไม่มีถูก มันไม่มีผิด มันคือการเรียนรู้ แล้ว The Magician เขาก็ขึ้นมา The Magician คือนักเล่นแร่แปรธาตุ คือนักวิทยาศาสตร์ที่จะต้องทดลองค้นพบค้นคว้าก่อน ดร.ไอน์สไตน์เป็นไงคะ เขาค้นคว้าลองผิดลองถูกมา มากมายนับครั้งไม่ถ้วนอะ แต่เพราะความเชื่อและการมีมุมมองที่เปิดกว้างขนาดเนี้ย ความรู้สึกเขานำนะคะ ในการที่ค้นพบ เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่มันฝืนธรรมชาติเขา เขาเลยไปได้ไกล เขาเลยไปได้แบบว่า โห ทะลุปูโป่งอะ เป็นไงคะ มันเป็นพลังงานของคุณอะ หมอฟางพูดได้เลยว่า คุณจะต้องลองก่อน ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเข้ามา แล้วคุณมัวจินตนาการ คุณก็จะหมดไฟ คุณก็จะหมดแรง ขอให้คุณกราบหกดาบ กลับมาโฟกัส เปลี่ยนเลย โยกย้ายโยกย้ายพลังงานของคุณแล้วมัน Chariot the Magician โยกย้ายพลังงาน ปรับเปลี่ยน energy เลย เล่นแร่แปรธาตุ ถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยแล้วคุณเครียดอะ ไหนลองคิดอีกแบบหนึ่งไหม ให้มันรู้สึกว่ามันมีหวังแล้วมันมีไฟอะ แล้วมันมี passion อะ เพราะว่าคุณต้องเริ่มที่จะทำมันจริงๆแหละ ลงมือทำอะ ลงมือทำของจริงอะ ไม่ใช่ทำในความคิดอย่างเดียว ถ้าในความคิดมันยังตีรวน ไหนลองเขียนสิ แล้วมันอะไรมันสามารถที่จะเริ่มได้ก่อน อะไรมันทำได้ก่อนณตอนนี้ แล้วอะไรที่คุณมีอยู่แล้ว สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วอะ perfect ที่สุดแล้ว ถ้าเกิดคุณปิดกั้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้ หรือว่าปิดกั้นในเรื่องของการที่พาตัวเองไปเติบโต คุณก็ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เติบโต ไม่ได้ออกจากสภาวะความทุกข์ ความเศร้า ความอดอยาก ความแร้นแค้น ความอะไรใดเอ่ยก็ตามที่คุณไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงมันไว้ ที่แบบว่าทำให้คุณจมอยู่ตรงนั้นอะ สามดาบไง มันมีกุญแจ มันมี key มันมี key มันมีกุญแจใช่ มันมีเรื่องเศร้านะ แต่มันมีประตูนะ มันมีทางออกนะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะไปไหม ไกด์ ทีม support เขาอยู่ คอยอยู่กับคุณเสมอ เขาไม่ได้จากไปไหนเลยนะ แต่เราไปครอบตัวเองไว้ จากการที่เราปอกเปลือกหอมและ เวลาที่เราปอกเปลือกหอมอะมันเปื้อนง่าย มันเปื้อนง่าย มันอยู่ที่ว่าคุณจะมีพื้นที่ปลอดภัยให้มันไหม มันก็หมายถึงตัวเราเนี่ย เวลาเราเดินทางทางด้านจิตวิญญาณใช่ไหมคะ อันนี้พูดในเรื่องของ สิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์มาเลยนะ ยิ่งเราไปอีกด้านเขาก็ยิ่งมันคือ same same มันคือเท่ากัน มันคือความเท่ากัน มันคือความ balance ของพลังงาน อีกด้านหนึ่งเขาก็ใหญ่โตมโหฬาร อีกด้านหนึ่งเราก็พร้อมที่จะลุย พอเราจะทำหรือ action อะไร อีกด้านหนึ่งมันก็กดข่มเราไว้ มันอยู่ที่ว่า ความเป็นผู้นำอ่ะ มันต้องมีทั้งวินัยความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว และการกล้าที่จะตัดสินใจ ความพร้อมอ่ะ มันไม่มีอยู่จริงนะ ความพร้อมมันคือการที่คุณกล้าที่จะตัดสินใจไหม ในช่วงเวลาที่คุณทุกข์ที่สุด คุณกล้าที่จะเริ่มไหม ในยามที่คุณอด คุณกล้าไหมที่จะออกมาจาก comfort zone ที่มันเป็นกำแพงที่มันทำให้คุณจมอยู่กับกอดบัตรเครดิต กอดหนี้กอดสิน กอดพื้นที่ที่มันทำให้คุณทุกข์ กอดบุคคลที่ทำให้คุณร่ำร้องไห้เสียใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน คุณกล้าหรือเปล่า คุณกล้าหรือเปล่าที่จะออกนอก เขาเรียกว่าไงอะ กฎกรรมอะ กฎแห่งกรรมที่มันเวียนว่ายมากี่ภพกี่ภูมิอะ คุณกล้าหรือเปล่า ทุกๆวันนี้นะคะ หมอฟางเชื่อมั่นว่ามีไลฟ์โค้ช มีพ่อหมอแม่หมอที่เห็นว่า เส้นทางในการสื่อสารผ่านหน้าไพ่จะเป็นเส้นทางที่ทำให้เข้าถึงผู้คนและเยียวยารักษาได้รวดเร็วที่สุด ฟางไม่ได้พูดเกินจริง แต่ถามว่ามันร่วมกับ intuition ใช่ มันร่วมกับภายใน และมันร่วมด้วยกับพรแสวง หมอฟางฟังพอดแคสต์ หมอฟางอ่านหนังสือ หมอฟาง เปิดมุมมองให้ตัวเองได้เจอประสบการณ์ เจอประสบการณ์จริง เจอผู้คน เจอเรื่องราว เจอสถานการณ์ เจอผู้ ไปโรงเรียนคอร์ส เห็นมุมมองใหม่ๆ เห็นคุณค่าภายในตัวเอง เห็นเวลาที่จ่ายไปเพื่อแลกมา เราได้เติบโตจาก ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้างๆเสมอ เป้าหมายเราสำคัญ ระหว่างทางสำคัญยิ่งกว่า จุดเริ่มต้นนี่โคตรสำคัญเลย มันคือสำคัญทุกอย่างอะในชีวิตอะเมื่อเรามองว่ามันสำคัญทุกด้านอะคุณจะไม่เสียเวลาโอบกอดความรู้สึกที่มันทุกข์เลย คุณต้องกลับมาเห็นว่า คุณคือ The Sun ค่ะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ The Sun คือคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ The Sun คือเด็กที่พร้อมที่จะเติบโต แปลว่า เมื่อคุณสุขณปัจจุบันขณะ คุณจะได้เติบโตไปสู่ความสำเร็จและเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดในชีวิต เกณฑ์ดวงชะตา มีโชคมีชัยเกี่ยวกับโลกออนไลน์มากๆ โลกออนไลน์ที่เงินอยู่ในอากาศ โลกแห่งความเป็นแสงสีเสียง แต่คุณสามารถที่จะนั่งในพื้นที่ของคุณ กระจายแสงในพื้นที่ของคุณได้อย่างปลอดภัย แล้วคุณจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณได้อย่างถ่องแท้และแน่นอน นี่คือถ้อยคำที่อยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ คุณคือ ผู้ที่มา เยียวยารักษาผู้คน อันนี้คือร้านขายยานะคะ สมุนไพร The Hierophant เป็น The Hierophant ที่ สั่งยาไปเพื่อเอาไปรักษาคนอะแล้วก็มีตำรับตำรา มี ช่วยเหลือในการ ให้องค์ความรู้ มีคนมาถามก็ได้ให้คำตอบเข้าไป ในสิ่งที่เรารู้เนาะในสิ่งที่เรามีประสบการณ์ ในสิ่งที่เราชำนาญการตรงนั้น แล้วมันเป็นองค์ความรู้ที่ไม่ใช่แค่จ่ายยาพิษ จ่ายยาอะไรก็ได้ รักษาตามโรคค่ะรักษาตามโรครักษาตามอาการ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ มีเด็กน้อยมาเรียกแหละ <laughs> เอาเป็นว่าเราพังเชื่อมั่นว่าคุณจะเล็งเห็นถึงแสงออร่าภายในตัวคุณ คุณจะไม่ได้เห็นอะไรเลย ถ้าคุณไม่ได้เห็นตัวเอง แต่ถ้าคุณมองเห็นตัวเองนะ คุณจะมองเห็นจักรวาลใบนี้ โลกใบนี้และจักรวาลที่มันกว้างขวางไม่มีที่สิ้นสุด แล้วคุณจะสนุกไปกับการ เล่นแร่แปรธาตุ ค้นพบตัวเองให้ได้ก่อน คุณต้องลงมาเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกด้วยตัวคุณเอง คุณจึงจะค้นพบว่าคุณชอบอะไร คุณมีความสุขกับอะไร คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ประสบการณ์ มันคือที่สุด มันไม่มีใครมาบอกคุณได้ มันไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ นอกจากคุณเจอมันด้วยตัวคุณเอง หรือคุณยอมรับว่าคุณกล้าที่จะยอมรับตัวตนของตัวคุณเอง และคุณกล้าที่จะ ค้นพบตัวคุณเอง กล้าที่จะ เปล่งแสงของคุณออกมา กล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะปลดระวางพันธนาการทั้งหมดที่คุณเคยเหนี่ยวรั้งหรือโอบกอดมันไว้ เปลี่ยนแปลงค่ะ ในวันนี้คือนักเล่นแร่แปรธาตุโดยแท้จริง ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีสมาชิกใหม่ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่เข้ามา ทุกๆการ Super Thanks สมัครสมาชิกช่อง เดี๋ยวหมอฟางจะมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสมาชิกช่องนะคะ แล้วขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆกำลังใจที่ให้หมอฟาง การสมัครสมาชิกช่องของหมอฟาง หมอฟางไม่ได้อัปเดตใดๆเลย แต่เพื่อนๆได้ support หมอฟาง เพราะว่าหมอฟางนำส่วนนี้ทุกๆการเดินทางการไปทำบุญของหมอฟาง หมอฟางจะนำส่วนนี้ ไป แบ่งปันให้กับผู้คน อีกนะคะ ร่วมบุญร่วมกุศลไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่สนับสนุนแม่หมอคนนี้ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้ามาเรียนคอร์สกับหมอฟางนะคะ เพราะหลังจากที่หมอฟางอัพทักษะไปหมดแล้ว ก็จะไม่ใช่ราคานี้แหละ ยินดีต้อนรับค่ะ หมอฟางเต็มที่ แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกๆการทำของหมอฟาง หมอฟางไม่เคยเสียใจเลย หมอฟางเชื่อมั่นว่ามันคือความรู้ณปัจจุบัน และมันคือความจริงที่สุดที่ตัวเราได้รับ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ